สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องเจียราบนะครับ ตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับตัวนี้จะเป็นเจียแบบแห้งนะ เจียไม่ต้องใช้น้ำหล่อเย็นนะครับ ตัวนี้จะเป็น เจียเมนวลนะครับ นี่จะเป็นมือหมุนแกน X นะครับ แกน Y ตัวนี้จะเป็นมือหมุนแกน Z นะไฟส่องสว่าง ตัวหินเจียโต๊ะแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็น linear ดิจิตอล2แกนนะครับ ส่วนความพิเศษของมันก็คือจะมีตัวดูดฝุ่นมาให้นะ ตัวดูดฝุ่นผงเจียก็จะกดสตาร์ทที่ตรงนี้นะ แล้วก็ ถังเก็บฝุ่นถังดูดฝุ่นก็จะเป็น ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ตอนนี้ผมยังไม่ได้ เปิดเครื่องให้นะครับ เดี๋ยวก็จะให้ช่างลองเปิดเครื่องสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราให้ช่างลองสาธิตการทำงานให้ดูนะ ตัวนี้ก็ เราสามารถตั้งระยะได้ที่ตรงนี้นะครับ ถ้างานสั้นเราก็ขยับตัว limit ให้แคบลงนะฮะ ให้ อยู่ในระยะตัวเตะ ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นตัว connect กับตัวดูดฝุ่นนะครับ ที่ช่างทำให้ดูก็จะเป็นการปรับแกน Z นะครับ ปรับให้ตัว หินเจียลงมาสัมผัสกับตัววัสดุนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ขยับตัวแกน X ตรงนี้นะโดยดูที่ linear หรือดูตัวที่ชิ้นงานให้มันพ้นระยะของชิ้นงานนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวขยับแกน Y นะ ขยับแกน Y นะตัว linear เขาจะมีจับให้นะว่าเราขยับไปที่เท่าไหร่นะ ตัวนี้จะเป็น ตัวเจียราบ CMP นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจเครื่องเจียราบที่ไม่ต้องใช้น้ำยาหล่อเย็นก็ สามารถสอบถามมาได้ที่เพจ Facebook บริษัท RUAMKIJLERT ENGINEERING CO.,LTD นะครับหรือ เว็บไซต์ www.ruamkijlert.com ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ